สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปซื้อหนูแฮมสเตอร์กันซึ่งธัญญาเพื่อนหนู มีแล้วหนึ่งตัว โมตุน มองกล้องหน่อยดีโมตุน โอเคคือเราหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ก็สิ่งที่ต้องซื้อก็มีกรง แล้วก็ขี้เลื่อยหรือว่าเยื่อกระดาษก็ได้กับทรายอาบน้ำเอ้ย ห้องน้ำด้วย แล้วก็มี อาหารก็พวกธัญพืช อาหารเม็ด แล้วก็ขนมแฮมสเตอร์แค่นั้นแหละ แล้วก็ต้องซื้อกรงก่อนหนูไม่งั้นเราจะไม่มีที่ใส่ ใช่ เรา
โอเค
ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ไปกัน
ออกเดินทางกันเลยไป
หนูแฮมสเตอร์อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้มีเยอะมากเลย ตัวละเท่าไหร่คะเจ๊
ตัวละ50ปกติพวกนี้มันก็จะแค่5 บาท ถ้าเกิดเป็นสีพวกเนี้ยมันจะหายากไง ก็เลยแพงหน่อยประมาณ120 ถึง 130นี่เอาอันนี้อ่ะ
ปอยปุยเอาอันไหนครับ
อันนี้ เอาตัวเล็ก
ไหนดูดิ
ตัวนี้
ดูเวลามันนอนดิ
ตัวนี้แล้วตัวเนี่ยตัวนี้นอนอยู่ดิ เอาตัวนี้
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ เจ๊เจ๊เอาตัวไหนคะเจ๊เจ๊
หนูเลือกแล้วเป็น
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ตัว
ดูดีๆค่ะ
นี้
ตัวไหนตัวไหน
ไอ้ที่มันวิ่งเล่นอยู่แล้วกันนะไอ้เนี่ย
อันนี้เหรอเดี๋ยวเราไปเอากล่องมาใส่นะ
โอเค
ตัวเท่าไหร่เนี่ยของหนูตัวเท่าไหร่
55 บาทของน้องเท่าไหร่อ่ะ
55 ของน้องเท่าไหร่ของน้องอ่ะ
ไม่มีราคาบอกครับ
ของเธอ 120
อุ้ยสปุยอันนี้มันวิ่งเร็วนะลองจับไม่โดนแล้วหาย
120 บาท โอเคเดี๋ยวให้พี่เขามาจับให้นะ
เลือกหนูเสร็จแล้วเราจะเลือกกรงกันนะคะ เลือกกรงครับ กรงมีเยอะมากเลย โห อันเล็ก
เลือกเสร็จหรือยัง คะ
เลือกเสร็จแล้วค่ะเลือกเสร็จแล้วคือ หลังจากที่เราเสียเวลาไปกับการเลือกกรงไป กี่นาที
15 นาทีแล้วค่ะ เลือกกรงเสร็จแล้วต่อไปเลือกอะไรครับ
เราต้องเลือกทรายอาบน้ำ
ทรายอาบน้ำอ่ะเลือกเลย กินอะไรเนี่ย กินอะไรคะเจ๊
อันนี้คือไม่รู้อ่ะมิ้น
กินมิ้นท์เหรอโอเค ไป
เคยใส่ไว้ในกรงโชว์ได้ไหม
เสร็จแล้วต้องเลือกอะไรต่อคะ
ตรงนั้นไม่ต้องเลือกแล้ว เราต้องไปเลือก ที่เลือก
ขี้เลื่อยโอเคขี้เลื่อยอยู่ตรงไหนคะ
อุ้ย1,200 บาทครับ
1,200 บาท
เอาตังค์ตัวเองจ่ายเลยนะครับมาไม่มีตังค์ครับ
โอ้ my god
เจ๊ช่วยน้องดูหน่อย1,200 บาท
1,000 1,000คือแบงค์เทาครับ มันเยอะจนไม่รู้200 บาท500 ไม่มี200
มี200อยู่ลูกหนึ่งใบ โอเควันนี้ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
1,200 บาทครับ
โอเค
หนูอ่ะ
พี่เขาเก็บไว้แล้วนะ
ในที่สุดเราก็ประกอบกรงเสร็จแล้ว เย้ แล้วอาหารก็อยู่ในนี้นะครับ
แล้วอาหารก็อยู่ในขวดนี้เพื่อให้มันสะดวกในการให้อาหารแฮมสเตอร์มากขึ้น แล้วคลิปหน้าเราจะมีอัปเดตอะไร จะมี challenge อะไร ไว้ค่อยรอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ลาก่อย เย้ไปละ
ไหน
ไหนดูหนูหน่อยสิ
นี่น้อง
มันชื่อหมูตุ๋น
หมูตุ๋นจะอ้วน